เพชรยนต์สวัสดีครับ วันนี้เช่นเคยครับพบกับผมพีทพาชมรถยนต์มือสองนะครับที่นี่พี่เพชรยนต์นะครับเป็นรถคัดคุณภาพเกรด A นะครับ วันนี้ผมมีกระบะนะครับยอดนิยมมานำเสนอนะครับเป็นกระบะ Toyota Hilux Revo ปี 2017 นะครับเป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับ คันนี้นะครับราคาที่เพชรยนต์นำมาเสนอขายวันนี้เพียงแค่ 529,000 บาทนะครับ ไม่ใช้งานมาเพียงแค่ 49,000 โลนะครับปี 2017 นะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าคันนี้นะครับถูกอกถูกใจนะใครบ้างหรือเปล่านะครับในราคา 529,000 บาทนี้นะครับเดี๋ยวผมไปพาไปดูนะครับว่าออปชั่นนะครับแล้วก็ความสวยความงามเขามีอะไรบ้างนะ ครับเราก็มาเริ่มจากทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ปี 2017 ครับ Hilux Revo Smart Cab Prerunner คันนี้นะครับเป็นรุ่น 2.4e ก็คือเป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะครับ รูปร่างหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับเป็นโครเมียมนะครับแต่ก็เป็นโครเมียมที่ จะออกกึ่งด้านๆนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ แม็กก็เป็นแม็กขอบ 17 ครับ นะ ยางดอกยางเหลือๆเลยนะครับคันนี้ถ้าได้ไปคุ้มๆเลยนะครับมา เช่นเคยครับเพชรยนต์นะครับก็รับประกันนะครับในตัวบอดี้โครงสร้างต่างๆนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ อันนี้ก็ เป็นสโลแกนของเพชรยนต์เลยนะครับเรารับประกันให้นะครับ กระจกมองข้างก็เป็นแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับติดมาประดับตกแต่งให้ความสวยงามนะ มือจับประตูก็เป็นแบบโครเมียมคันนี้ติดฟิล์มเต็มรอบคันนะครับบานหน้าเต็มนะครับ สวยงามเลยนะมาดูออปชั่นภายในเขานะครับ กระจกก็เป็น ไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับเป็นออโต้นะมาพร้อมระบบป้องกันการหนีบแล้วก็ central lock นะครับกระจก ปุ่ม ปรับไฟฟ้าปุ่มพับเก็บไฟฟ้ากระจกมองข้างนะครับก็ อยู่ตัวแผงประตูกระจกนะครับดูสวยงามนะแล้วก็มือจับก็เป็นโครเมียมครับนะ ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็น multifunction แล้วนะครับปุ่มควบคุมวิทยุเครื่องเสียง นะครับก็ลดเสียงเพิ่มเสียงได้แล้วก็มีโหมดโฮ นะครับรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ถุงลมนิรภัย3ตำแหน่งครับลำโพง4ตำแหน่งนะให้มาครบๆนะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบปรับตั้ง3ระดับนะครับก็ ถือว่าใช้งานกันปกติใช้งานง่ายครับ วิทยุเครื่องเสียงก็เป็น CD MP3 นะครับนะ USB AUX WMA ได้หมดนะครับ แอร์ก็เป็น แอร์ Analog นะครับ ปรับตั้งใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ มีกล่องเก็บเครื่องมือนะครับ toolbox มาให้นะตรงนี้นะครับก็ ออกแบบได้ดีครับนะพื้นที่ตรงนี้ก็ กว้างขึ้นนะครับ ภายในได้เป็นโทนสีดำตัดเงินเมทัลลิกนะครับ ก็ให้ความหรูหราในระดับหนึ่งนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะ ผ้าเขาก็เป็นผ้าค่อนข้างที่จะลื่นๆนะครับ ผ้าลื่นๆไม่น้ำก็ซึมได้ยากครับ ถ้าน้ำหกน้ำอะไรก็เช็ดออกได้ทันนะ ผ้าแบบนี้ก็ไม่ได้ผ้าซับน้ำมากนะครับ ก็ถือว่ายัง เป็นผ้าคุณภาพสูง โหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode นะ เกียร์ manual 6 speed นะครับ รุ่นนี้ได้เกียร์ manual 6 speed แล้วนะ มี Power Rate มาให้ 2 ช่องนะครับ เดี๋ยวไปดูเนาะเบาะด้านหลัง รุ่นนี้เป็นรุ่น Open Cab นะ ด้านหลังนะครับยังไม่ใส่เบาะมาให้นะครับ ถ้าหากลูกค้าซื้อแล้วนะครับ รับรถเราก็จะ นำเบาะมาใส่ให้นะครับ เป็นเบาะ หนังนะครับ ด้านหลังนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าจะไม่ได้เบาะไป อันนี้เรา ตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งนะ เป็น Open Cab Smart Cab นะครับ เขาเรียก Smart Cab ดูด้านหลังกันนะครับ มีแบบสัญลักษณ์ Hilux Revo ตัว E นะครับ มือจับกระจังไอมือจับเป็นโครเมียมนะครับ ไฟเบรกโดยสารเป็น LED นะ แม็กไลเนอร์ก็สภาพดีๆนะครับ การใช้งานมาน้อย คันนี้ผมลองขับมาแล้วครับขับดีนะ ในเรื่องของพวก การ control การอัตราเร่งเขาดีมากนะครับ เกียร์ smooth มากผมลองดูแล้วคันนี้ผมขับมาจากสาขา1นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนะ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ ในช่องพีทพาชมรถยนต์มือ2เกรด A นะครับ ครับก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเช่นเคยครับ